โอเค โอเค แค่นี้แหละล้างจานอยู่ อ่ะอ่ะ โทรศัพท์ฉัน โอ้ยเปียกหมดเลย โอ้ยทำไมเบอร์บะอย่างเงี้ยนะฉัน พังหมดเลย น้ำเข้าขนาดนี้จะรอดไหมเนี่ย โอ้ย
เจ๊โวยวายอะไรเสียงดังแต่เช้าเนี่ย
ก็เจ๊เผลอเอาโทรศัพท์ไปล้างแทนจานนะสิ จะพังหรือเปล่าก็ไม่รู้ หัวเราะอะไรเรา เจ๊จริงจังนะเนี่ย
จริงจังก็จริงจังเจ๊โทรศัพท์สมัยนี้มันกันน้ำไม่เป็นไรหรอก
เออเจ๊แล้วไหนล่ะข้าวพวกผม
มือนี่ทำกินกันเองไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวเจ๊มา
เอ้าเจ๊เดี๋ยวก่อน
อะไรของเขาเนี่ย
เออ
มามางั้นเราคงต้องดูแลตัวเองไปก่อนแล้วกัน
บีมแล้วเธอจะกินอะไรพวกฉันจะได้ทำให้
เอ่ออะไรก็ได้ ฉันกินได้หมดแหละ
อืม งั้นไปนั่งรอก่อนก็แล้วกัน
เป็นเพราะอะไร
อืม
คุณบีม
ค่ะผู้จัดการ
ผมฝากแก้งานนี้หน่อย ผมขอไม่เกินพรุ่งนี้ตอนเย็นนะ
ได้ค่ะผู้จัดการ
ครับท่าน เปลี่ยนเป็นตอนเช้าเหรอครับ ได้ครับได้ครับ คุณบีม เปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้เช้าแทนนะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
หืมไข่เจียวหอมมาก เจ๊หนูเอาข้าวไข่เจียวจานนึง
ผมด้วย เอาพิเศษเลยนะเจ๊
ได้เลย เดี๋ยวเจ๊ทำให้
นี่พวกหนูคิดว่าจะไม่ได้กินกับข้าวฝีมือเจ๊แบบเมื่อวานอีกแล้วนะเนี่ย
ก็เมื่อวานเจ๊รีบไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ วันนี้กลับมาพร้อมขายแล้ว
จ้า
อย่าเอาไปล้างอีกเหรอเจ๊
บีมกินอะไรอ่ะ บีมฉันถามว่าจะกินอะไร บี
บีม
ม
มีอะไร เสียงดังกันทำไมเนี่ย
ก็ฉันเรียกแกนั่นแหละใส่หูฟังเรียกแต่โทรศัพท์เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยินสักที
เอ้าทำไงได้ ก็ละครกำลังสนุกนี่ แล้วพวกแกเรียกฉันทำไม
พวกฉันถามว่าแกจะกินอะไร
อืม เอาแบบพวกแกก็ได้
อืม เจ๊ไข่เจียวเป็นสามเลยนะ
ได้จ้า หุยที่รักโทรมา ฮัลโหลจ้า คิดถึงสิ คิดถึงที่สุดเลย อืม ก็ไม่รู้ข่าวอยู่สองสามคนนี่แหละ หึ อะไรนะ มีจริงเหรอเฮ้ย อืม <laughs> บ้า เมื่อวานหยุดไปแล้วครึ่งวัน วันนี้หยุดอีกไม่ได้หรอก ไม่ได้จริงๆ โธ่ อืม แป๊บนะ ดึกๆก็ได้อยู่มั้ง <laughs> อุ๊ย ไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้แทน จริงเหรอ อืม
เจ๊ไข่เจียวไหม้หมดแล้ว
อุ้ยจริงด้วยจริงด้วย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเจ๊ทำให้ใหม่ กินกันให้อร่อยนะจ๊ะ
จ้า
ครับเจ๊
เจ๊ ทำไมไข่เจียวรสชาติเป็นแบบนี้เนี่ย
รสชาติแบบนี้ใครจะไปกินต่อไหว
นั่นสิ ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ด เจ๊ทำอะไรให้พวกเรากินเนี่ย
สงสัยจะเป็นตอนที่เจ๊คุยโทรศัพท์แน่เลย น่าจะเผลอเทลงไป
ไม่ได้นะเจ๊ เกิดคราวหน้าเจ๊เผลอใส่อะไรผิดไป พวกเราไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอ
เจ๊ขายของกินนะ ควรจะต้องระวังให้มากๆ อย่าเอาแต่เล่นโทรศัพท์สิครับ
มักง่ายจริงๆเลย
คุณบีม งานที่ผมสั่งเมื่อวานที่บอกให้ส่งตอนเช้า เสร็จหรือยัง ตอนนี้เที่ยงแล้วนะ ลูกค้าเขาตามแล้ว
เอ่อ ผู้จัดการบอกว่า เอาตอนเย็นไม่ใช่เหรอคะ
บีม ผู้จัดการเขาเปลี่ยนแล้ว เธอก็ตอบรับทราบแล้วด้วย นี่เธอลืมเหรอ
สงสัยตอนนั้นฉันดูละครอยู่เลยไม่ทันสนใจแน่เลย
งั้นคุณก็เตรียมตัวโดนลงโทษได้เลย
ผู้จัดการผู้จัดการคะ พวกแกฉันจะทำไงดีอ่ะพวกแกต้องช่วยฉันนะ
ติดละครจนได้เรื่อง ผู้จัดการเขาโกรธขนาดนั้น พวกฉันจะช่วยอะไรได้
เจ๊ บีม เห็นหรือยังว่าการเล่นโทรศัพท์จนเกินพอดีมันเป็นภัยต่อตัวเองยังไงบ้าง
เจ๊ขอโทษ เจ๊จะไม่ติดโทรศัพท์แบบนี้อีกแล้ว ไม่อย่างนั้นลูกค้าหายหมดแน่
ฉันก็ด้วย ฉันก็ต้องขอโทษที่ติดละครจนเกินพอดี เฮ้ย ฉันจะโดนลงโทษหนักไหมเนี่ย ฉันต้องแย่แน่ๆเลย
นี่แหละนะ อย่าปล่อยให้มือถือกำหนดชีวิต จงใช้เวลาในโลกแห่งความจริงให้คุ้มค่า เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในจอ แต่อยู่ในสิ่งที่คุณสร้างและสัมผัสได้รอบตัว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที